ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ชายหาดชุมชนบ้านแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี บริษัท Unithai ชิปยาร์ดแอนด์เอนจิเนียริ่ง จำกัด และบริษัท CUEL จำกัด จัดกิจกรรมล้อมวงเฮฮาเสวนาชุมชน เพื่อนำเสนอข้อมูลข่าวสารในการดำเนินงานด้านต่างๆของบริษัท รวมถึงโครงการพัฒนาชุมชน ภายใต้ความร่วมมือของทั้งสองบริษัท โดยมีเรือเอกอภิเชษฐ์บุญเผื่อน ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ และผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการบริษัท Unithai ชิปยาร์ด พร้อมด้วยนายวิบูลย์ ข้างุย ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายปฏิบัติการ บริษัท CUEL จำกัด นำชุมชนทั้ง สิบเอ็ด ชุมชนที่อยู่โดยรอบ พร้อมด้วยผู้แทนจากเทศบาลนครแหลมฉบัง ผู้แทนจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน กลุ่มประมงในพื้นที่แหลมฉบัง อ่าวอุดม และบางละมุง ร่วมเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พร้อมทั้งรับฟังข้อเสนอแนะสร้างความเข้าใจร่วมกัน ภายในงานได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ กุ้ง หอย ปูปลา คืนสู่ท้องทะเล ณ ชายหาดบ้านแหลมฉบัง ภายใต้โครงการฟื้นฟูและอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำให้กับท้องทะเลในพื้นที่ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ บริษัทยังคงมีเจตนารมณ์ในการสนับสนุนและพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมที่จัดขึ้น โดยมุ่งเน้นในการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้ง สี่ มิติ คือด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านการศึกษา และด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน
ครับก็สวัสดีครับผมเรือเอกอภิเชษฐ์บุญเผื่อนนะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการนะครับบริษัท Unithai Shipyard and Engineering นะครับก็ต้องบอกว่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสมาคมสื่อมวลชนศรีราชาในวันนี้นะครับที่ มีการเข้ามา ทำข่าวนะครับสื่อสารแล้วก็ ให้เห็นในส่วนของตัวกิจกรรมของทาง Unithai นะครับสำหรับในส่วนของตัวกิจกรรมวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะในส่วนของทาง Unithai Shipyard and Engineering เนี่ยนะครับเราได้เล็งเห็นนะครับถึงเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับควบคู่ไปกับทางชุมชนนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมที่ดีนะครับเป็น Open House นะครับในการที่เปิดชุมชนนะครับเปิดบ้านนะครับให้ทางตัวแทนนะครับสิบเอ็ดชุมชนนะครับเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งกลุ่มประมงแล้วก็ตัวแทนจากเทศบาลนะครับเรามีการปล่อยสัตว์น้ำในช่วงเช้านะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเราก็มีเรื่องของการมอบทุนการศึกษาอย่างยั่งยืนนะครับโดยที่ของทาง Unithai เนี่ยนะครับเราก็มีการสนับสนุนเรื่องของทุนการศึกษานะครับให้กับทางนักเรียนนักศึกษานะครับตั้งแต่ระดับ วิทยาลัยนะครับมัธยมนะครับจนถึงจบมหาลัยเลยนะครับโดยที่เราก็จะให้ในส่วนของทางชุมชนแต่ละหมู่บ้านนะครับเลือก นักเรียนนะครับที่มีความประพฤติดีนะครับมี attitude ที่ดีนะครับแล้วก็มีความต้องการที่จะรับทุนนะครับซึ่งของเราเนี่ยเราคิดว่าการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการพัฒนาองค์กรพัฒนาสังคมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ให้แค่เป็นลักษณะคือเป็นทุนแค่ปีสองปีนะครับแต่เราก็ให้ น้องๆเนี่ยนะครับยันจบเลยนะครับซึ่งเราก็หวังว่าน้องๆที่จบมานะครับไม่จำกัดสาขาวิชานะครับก็สามารถที่จะกลับมาพัฒนาชุมชนพัฒนาประเทศต่อไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับในส่วนของทางทั้งชุมชนนะครับกลุ่มประมงนะครับแล้วก็รวมถึงเทศบาลด้วยนะครับที่เราได้มีการพึ่งพาอาศัยกันนะครับเรามีอะไรก็พูดคุยกันแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า Unithai ตอนนี้เราอยู่มาที่นี่นะครับสามสิบห้าปีแล้วนะครับแล้วก็คงน่าจะอยู่ต่อไปอีก สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับก็หวังว่าเราคงจะพัฒนาอย่างยั่งยืนควบคู่กับชุมชนและกรมประมงรวมถึงเทศบาลต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ